และสุดท้ายเนี่ยถ้ามุ่งมั่นแล้วถ้าทำแล้วมันผิดพลาดกำลังใจมันตกว่าทำแล้วไม่สำเร็จกลับมาทบทวนใหม่ นี่แหละครับที่คำว่าทบทวนที่บอกว่าฉันทะจิตวิริยะจิตตวิมังสาวิมังสาคือการทำงานอย่างมีแบบแผนทบทวนวางแผนอย่างมีระบบฉะนั้นถ้าเราทำด้วยความเข้าใจทำด้วยการมีแบบแผนทำอย่างมีการทำงานอย่างมีรูปแบบในที่สุดทบทวนไปทบทวนมาเราจะค้นพบว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไม่ยากครับ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ความสำเร็จอยู่ใกล้แค่เอื้อม อยู่ที่ท่านว่าท่านจะกล้าเดินเข้าไปหา หรือเดินจากไปครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณครับ ดรสมชายหัตถลีลหานะครับ ประธานกรรมการบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปพบกับรวยเลือกได้ พักครู่เดียวครับ
ผู้หญิงกับภายในมักมีปัญหาที่แก้ไม่ตก ค้นหาคำตอบดีๆ ได้ที่ Clio Plus สารสกัดจากธรรมชาติ โดยสมุนไพรหลากหลายชนิด Clio Plus คืนความมั่นใจให้ชีวิตคู่ที่สมบูรณ์แบบ ผลิตโดยบริษัท Natural Herb Industry จำกัด จัดจำหน่ายโดย Joy and Coin โทร ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า แปด ห้า แปด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนสถานีการจนะมณีเสถียรนะคะ กลับมาพบกันในช่วงของรวยเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะว่าวันนี้นะคะเราก็มีสินค้าดีๆในเครือบริษัท Joy and Coin Corporation มานำเสนอกับคุณผู้ชมค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมนะคะที่สนใจในเรื่องของสมุนไพรโดยเฉพาะพลาดไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ คุณหมอพานุกรปริสุทธีค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องถามคุณหมอก่อนเลยว่ามีสินค้าในเครือบริษัทนะคะที่เข้ามาที่จอยคอยเนี่ยค่อนข้างเยอะสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Big Herb ให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงละกันว่าเป็นมาอย่างไงบ้างค่ะ
ครับก็จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นเราเองเนี่ยเป็นโรงงานผลิตสมุนไพรนะครับเป็นโรงงานผลิตยาสมุนไพรแล้วก็เป็นโรงงานผลิตเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมประเภทกลุ่มชากาแฟนะครับและเราก็ยังได้ทำในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเครื่องสำอางด้วยนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วในคนทั่วไปเนี่ยเราก็อยากให้เขาได้มีผลิตภัณฑ์หรือของใช้ดีๆนะครับเราก็นำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วก็คิดค้นนะครับคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ให้คนไข้เนี่ยได้ทานหรือว่าใช้ทานเองนะครับแล้วก็แจกจ่ายให้กับ
ค่ะ อืม
ทั่วๆไปบ้างอะไรเงี้ยนะครับมาพอเราเห็นว่ามันเออเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนชอบแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเอามาดื่มมาใช้แล้วก็เห็นผลในเรื่องของสุขภาพได้ดีนะครับหรือว่าถ้าเป็นตัวยาต่างๆก็สามารถที่ช่วยในการบรรเทาอาการต่างๆของเขาได้ดีนะครับก็ทำให้โรคภัยไข้เจ็บเขาที่เป็นอยู่มันดีขึ้นนะครับเมื่อมันดีขึ้นแล้วก็เราก็เลยทำผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยออกจำหน่ายนะครับก็ทำออกจำหน่ายก็ได้มีโอกาสที่ได้เข้ามาร่วมธุรกิจกับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
Joy and Coin ซึ่งเราก็เห็นว่าทางบริษัทจริงๆแล้วเนี่ยผมต้องเรียนตรงๆว่าผมเนี่ยไม่ค่อยที่จะได้นำผลิตภัณฑ์นี้เข้ากับในระบบบริษัทขายตรงมากนัก
อืม
นะครับแล้วว่าเราเองเนี่ยก็ส่วนใหญ่บริษัทขายตรงเนี่ยเราจะเรียนตรงๆว่าบางทีเราเห็นเขาเปิดมาอยู่กันแค่ปีสองปีแล้วก็เลิกลากันไป
ค่ะ
ปีสองปีเลิกลากันไปมันเป็นลักษณะของฉาบฉวย
อืม
เราไม่มีความมั่นคงแต่ได้พอได้มาสัมผัสกับทางบริษัท Joy and Coin แล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าเออทางบริษัทเนี่ยอยู่มาตั้งเก้าปีสิบปีอย่างนี้เนี่ยนะครับไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายนัก
ค่ะ อืม
ที่จะทำได้และขณะนี้เองก็มีสมาชิกตั้ง ตั้งห้าแสนหรือล้านหนึ่งแล้วมั้งฮะประมาณเนี้ยนะครับก็เท่าที่ทราบมานะก็เรียกว่าเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่า มีความมั่นคงในทางธุรกิจ
อืม
ที่ที่ควรเชื่อถือได้
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าทางบริษัทเองยังเปิดโอกาสให้ บริษัทเข้ามาร่วมธุรกิจกันได้เป็น เยอะหลายบริษัททีเดียวซึ่งใครมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆก็เหมือนกับว่าบริษัททางเจ้าของบริษัทเนี่ยต้องการให้สมาชิกได้มีความหลากหลาย
อืม อืม
ในการได้ใช้สินค้าแล้วถ้าเกิดมีการซื้อสินค้าที่ไม่ต้องไม่ต้องเอาตัวเองเนี่ยไปซื้อสินค้าที่อื่นเลย
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันทั้งหมดเนี่ยก็สามารถซื้อได้ที่แค่ Joy and Coin อย่างเดียวแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้เกิดความมั่นคง
อืม
ในทางธุรกิจของทางบริษัทและก็ผู้ที่ร่วมเอ่อเป็นจำหน่าย
สมาชิกค่ะ
สินค้าก็คือสมาชิก
อืม
นะครับจะเห็นว่าพอเราเห็นว่าทางบริษัทมีความน่าเชื่อถือและความมั่นคงอย่างนี้เนี่ยเราเองก็ได้นำสินค้าเข้ามาร่วมเพราะเราอยากทำธุรกิจกับบริษัทที่มีความชัดเจนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่เราชอบก็คือว่า
อืม
บริษัทเนี่ย ไม่ได้ขายสินค้าแพง
ค่ะ
ไม่ได้ว่าบวกเป็นหลายเท่าตัวเหมือนบริษัทขายตรงอื่นๆอย่างนี้ที่เราเคยเจอ
อืม ค่ะ อืม
ฉะนั้นสินค้าบางอย่างเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถนำสินค้าประเภทร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยมาขายในระบบเครือข่ายได้ซึ่งโดยปกติมันทำได้ยากเพราะว่ามันจะต้องมี
อืม
จ่ายผลประโยชน์คะแนนสมาชิกหรืออะไรหลายระดับชั้นนะครับแต่ทีนี้ก็อาศัยว่าถึงแม้สินค้าจะราคาไม่แพง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็มีคะแนนในการที่จะให้ สมาชิกได้สามารถที่ ทำธุรกิจแล้ว มีรายได้
อืม
สร้างให้เกิดความสำเร็จแล้วก็ใช้ดีก็บอกต่อเป็นลักษณะของการใช้ดีบอกต่อลงไปเรื่อยๆแล้วก็สมาชิกบางท่านก็เข้ามาก็ได้ใช้สินค้าในราคาที่ประหยัดลง
ค่ะ อืม
เราเราเห็นความ สมบูรณ์ ในตัวของบริษัทนะครับเราก็เลยผลิตภัณฑ์ต่างๆเริ่มต้นเราก็ตอนแรกเราก็ทยอยเอาเข้ามาแค่ตัวเดียว
ค่ะเริ่มจากอะไรคะคุณหมอ
เริ่มจากยาน้ำแก้ไอเฟรมมิ่งก่อนเลยนะครับตัวเดียวเลย
เฟรมมิ่งก่อนค่ะ อืม
เริ่มต้นมาเนี่ยผมก็นำตัวนี้มาตัวเดียวแล้วก็ลองดูว่าการตลาดหรือว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็พอเห็นว่าสินค้าตัวนี้เดินดีแล้วก็มีคนที่ใช้กันและบอกต่อกันเยอะเราก็มาตามด้วยผลิตภัณฑ์ภายนารีเรื่องของสตรีซึ่งเรื่องของสตรีเนี่ยเราพบว่าปัญหาสตรีเนี่ยเรียกว่าเกือบ
ค่ะ อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
จะมีปัญหาเรื่องของมดลูกแล้วก็เรื่องของฤดูนะครับก็มีความผิดปกติของประจำเดือนแต่การผิดปกติแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับก็มีความหลากหลายของปัญหาที่มันเกิดเราก็นำไพนารีเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ เข้ามาเป็นตัวที่สองค่ะ
เข้ามา นะครับแล้วก็
ค่ะแล้วต่อมาล่ะคะคุณหมอ
จากนั้นมาเราก็ได้นำตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นชากาแฟผสมสมุนไพร
อืมค่ะ
นะครับเข้ามาเพราะว่า สมาชิกมีเยอะก็สามารถที่จะหันกลับมาดื่มผลิตภัณฑ์ที่เขาคิดว่าดื่มแล้วได้ต่อสุขภาพและได้สิ่งที่ดี
อืม ได้ประโยชน์ด้วยค่ะ
ได้ประโยชน์แล้วเขาก็สามารถนำไปจำหน่ายให้กับ
อืม
ลูกค้าทั่วไปได้ง่ายได้เร็วนะครับขึ้นตัวนั้นก็จากตัวต่อไปเราก็นำตัวผลิตภัณฑ์ของตัว
ค่ะ ค่ะ ตัวนี้
Beauty Express Oil เข้ามาก็เรื่องของผิวหน้าพอเข้ามาปั๊บเราก็จะเจอคนเป็นฝ้าเป็นกระเป็นอะไรเนี่ยเยอะแล้วบางคนนี่หน้าตา
ค่ะ อื ม
ผู้หญิงหน้าตาสวยๆน่ารักแต่ว่าบางทีก็ยังมีฝ้ามีเยอะแล้วก็ถามเขาเขาก็บอกว่า
ค่ะ อืม
ใช้ผลิตภัณฑ์มาเยอะแล้วเนี่ยคุณหมอก็ยังไม่หายเลยเลยเลยเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ปกติมีผู้ป่วยไปก็แนะนำให้ผู้ป่วยใช้กันก็กลับมาใช้ซ้ำกันเยอะต่อเนื่องแล้วเขาก็ดีขึ้นนะครับแล้วจริงๆตอนนี้เรายังมีผลิตภัณฑ์อีกตัวเรื่องผิวตัวเนี่ยก็ภายในสักเดือนหน้าก็จะนำเข้ามาจำหน่ายด้วยอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งให้ทสมาชิกทดลองใช้ไปปรากฏว่าชอบชอบมากเลยก็เป็น Fresh Body Oil นะฮะก็อีกตัวหนึ่งก็ยังมีอยู่
อืม ค่ะ ก็ต้อง รอติดตามด้วยนะคะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์นะคะที่ทาง
อ่าได้ครับ
Big Herb เนี่ยมาร่วมกับทาง Joy and Coin ค่อนข้างเยอะหลากหลายแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เน้นนะคะก็คือเน้นจากสมุนไพรจากธรรมชาติซะเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงละกันว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณหมอเปิดคลินิกมีคลินิกอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ผมเปิดคลินิกมาก็ประมาณสี่ปีแล้วนะครับก็เป็นคลินิกการแพทย์แผนไทย Big Herb
ค่ะ
นะครับก็เปิดให้คำปรึกษาผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงนะครับที่เขาอาจจะรักษาไม่หายหรือว่าทาง โรงพยาบาลก็บอกว่ามันคงจะอยู่ไม่ได้แล้วหรือว่าอยู่ได้ไม่นาน
อืม
ส่วนมากเขาก็จะเห็นเรามาเป็นที่พึ่ง
อืม
ของเขาต่อไปนะครับก็มาหาเราในการรักษา
ค่ะ อืม
เราก็จะให้เขา ส่วนใหญ่ในการรักษาของเราเราเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับคนไข้เราก็จะให้ส่งตรวจเลือดโดยละเอียดก็เหมือนโรงพยาบาลที่ต้องตรวจเลือดนี่แหละครับเหมือนกันนะครับแล้วก็เราก็จะมีแลบมาตรฐาน
ค่ะ อืม อืม
ที่ส่งไปให้เขาตรวจซึ่งเป็นแลบที่โรงพยาบาลยอมรับ
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็จากนั้นมานะเราก็ถ้ามีพบว่าผู้ป่วยมีปัญหาในระบบร่างกายมีความจำเป็นที่จะต้องมีการเอ็กซเรย์ ซี ที สแกนอะไรต่างๆเราก็จะส่งไปให้เขาไปแลบที่มีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลเรื่องเหล่านี้
อื
แล้วเมื่อทำการวินิจฉัยเสร็จเราก็จะใช้สมุนไพรในการรักษา
ม
เราพบว่าผู้ป่วยจำนวนมากที่ไม่มีโอกาสในการรักษาแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะพบภาวะแทรกซ้อนค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับเมื่อเราดูแลเรื่องภาวะแทรกซ้อนได้ได้ดีคนไข้ก็จะมีโอกาสอยู่ต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็มี ผู้ป่วยจำนวนหนึ่งที่แบบว่าเราอันนี้เราเรียนพูดกันตรงๆนะครับว่า บางท่านผู้ป่วยไม่มีโอกาสในการรักษาหรือถ้าไม่มีสตังค์ในการรักษาก็มาหาเราได้ไม่เป็นไรครับผมก็ยินดีที่จะดูแลให้
อืม ค่ะ
ไม่มีก็ ยังไม่ต้องจ่าย
อื
เอายาไปกินก่อนได้ไม่ว่ากัน
ม ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าไม่มีเลยจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญร่วมกัน
อืม
นะครับเพราะว่าคนไข้ที่มาหาเราเนี่ยเราเข้าใจบางคนก็อัตคัดมาพอสมควรแต่เราในฐานะของหมอนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลเมื่อเขาเต็มใจที่จะมาให้เราดูแลเขา เราก็ยินดีดูแลทั้งๆที่เขาอาจจะไม่พร้อม
อืม ค่ะ
ในการที่จะเสียค่าใช้จ่ายก็ไม่เป็นไรครับก็มาดูแลกันได้
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็รักษากันแบบนี้มาตลอด
อืมค่ะนอกจากคลินิกของคุณหมอแล้วนะคะก็อย่างที่บอกคือคุณหมอก็มีโรงงานที่ผลิตแล้วก็เรียกง่ายๆว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของสมุนไพรแล้วก็ผลิตออกมาใช้ออกมากับคนไข้หลายต่อหลายคนได้ผลนะคะแล้ววันนี้ก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์มากมายให้คุณได้มีโอกาสได้เลือกใช้แล้วก็ได้ประโยชน์จากสมุนไพรเหล่านี้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนมานำเสนอคุณผู้ชมนะคะรอติดตามค่ะ
ครับ ครับ ครับ
คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา เจ แอน ซี สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ เจ แอน ซี ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ
กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ ช่วงนี้ค่ะผลิตภัณฑ์ที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะคะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มนะคะ สิบห้า นะคะ in one fifteen in one เนี่ยนะคะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรกาแฟ แล้วก็ชา โอ้โห อะไรจะมีเยอะขนาดนั้น แล้วก็มีอะไรบ้าง ต้องเรียนถามคุณหมอต่อเลยนะคะ
ครับ
เราไม่ค่อยเคยได้ยินนะ ได้ยินแต่ three in one fifteen in one นี่เยอะมากเลยนะคะคุณหมอ
อ่า อ่าไม่มีใครผลิตนะฮะไม่มีใครผลิตส่วนใหญ่ก็จะพบว่าประมาณสัก
ค่ะ
five in one
อืม
seven in one นี่เคยเจอ eight in one อย่างนี้ก็ยังพอมีนะครับก็แต่
ค่ะ
สิบห้า in one เนี่ยก็เป็นหมายถึงว่าเราเองเนี่ยเราทำเรื่องสมุนไพรอยู่ เราก็พบว่าสิ่งที่ทุกวันนี้คือชีวิตประจำวันก็คือการดื่มกาแฟนะครับหรือบางท่านไม่ดื่มกาแฟก็ดื่มชาทุกวันตอนเช้าเราตื่นมาเราก็จะดื่มกาแฟสักถ้วยหนึ่งก่อนที่เราจะทานข้าวหรือจะไปทำงาน
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือบางท่านเองเนี่ยอยู่ที่ทำงานพอหลังจากไปทานอาหารกลางวันพอบ่ายๆเริ่มจะง่วงเหงาหาวนอน
อืม
นะครับก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ทานกาแฟสักแก้วหนึ่ง
ค่ะ